มันเป็นวัตถุมงคล ถ้าคนจีนจะให้ความนับถือเป็นระดับต้นๆให้ความนับถือเป็นระดับต้นๆ
ค่ะ
แล้วก็ ว่าด้วยเรื่องความเชื่อเนี่ย คนจีนเนี่ยเชื่อว่า สิ่งที่จะเสริมสร้างให้ดวงเราเนี่ย ได้ดี มีโชคลาภทำธุรกิจดี หรือสิ่งที่เป็นมงคลต่างๆในชีวิตจะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย คนจีนเนี่ยเขาเชื่อว่ามาจากการประทานพร หรือประทานความโชคดีของเทพองค์หนึ่ง ที่เรียกว่าไฉ่ซิงเอี้ยหรือเทพโชคลาภ
โอ้ ค่ะ
เป็นหลักเลย เทพโชคลาภเนี่ยเราจะเห็นว่าวันตรุษจีนวันปีใหม่เนี่ย ปีใหม่จีนน่ะ
ครับ
อันดับแรกเขาไหว้องค์ไหนก่อน
ไทยซิงเอียะ
รับเทพไง
<laughs> ไหว้ไฉ่ซิงเอี้ยก่อน
ใช่รับก่อนเลย
รับเจ้า
รับเทพรับเจ้า
เทพโชคลาภก่อน
ใช่
เบิกฤกษ์แห่งปีเห็นไหม
ใช่ ใช่
เป็นเทพที่มาพร้อมเทพโชคลาภเนี่ยเขาเชื่อว่า มาพร้อมกับพลังการเปลี่ยนปี
ครับ
ของแต่ละปี
ครับ
ก็คือพอพ้นหนึ่งปีก็จะเทพองค์หนึ่ง
อืม
พ้นหนึ่งปีก็เทพองค์หนึ่ง
อืม
จริงๆแล้วเทพโชคลาภมีองค์เดียว แต่ท่านมาพร้อมกับพลังของปีในปีนั้นๆมากับไทยสวยในพลังของปีนั้นๆไทยสวยก็คือพลังของปีนั้นๆเหตุผลที่มาพร้อมกับพลังของปีนั้นๆเนี่ยเพราะว่าเป็นจุดที่พลังงานปีมา
ออกมา มากับไทยสวยใช่ที่อาจารย์เคยพูดทุกครั้งมากับไทยสวย อืม อืม อืม
ก็คือเทพโชคลาภพลังของปีนั้นมาแล้ว สิ่งไหนที่เชื่อมถึงพลังความเชื่อวิญญาณ หรือ วิทยาศาสตร์ทางจิตของเหมาซานที่เราบอกไปเนี่ย ถ้าเชื่อในเรื่องวิญญาณ
ค่ะ
เชื่อในเรื่องพลังงาน การสตาร์ทเริ่มต้นแห่งปีนั้นๆที่เรียกว่าไทสวยหรือ60กัจจื้อเนี่ย จะมาพร้อมกับความเป็นมงคล ก็คือพูดง่ายๆพลังงานอยู่กับปีนึงอ่ะ
อืม
อันเนี้ย มึงจะรวยหรือจนก็คือพลังงานเนี่ยชี้วัด
ใช่
เทพโชคลาภก็เลยมาพร้อมกัน
อืม
ก็เปรียบเสมือนพลังงานความโชคดีเนี่ยมาแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าไฉ่ซิงเอี้ยมีตัวตนไหมไฉ่ซิงเอี้ยจีนเนี่ยมีตัวตน
อืม
อืม
ถ้าถามเหมาซาน
อืม
ถามเต๋าเหมาซาน
ค่ะ
ไฉ่ซิงเอี้ยมีตัวตนไฉ่ซิงเอี้ยสูงสุดของเหมาซานมี5ปาง
อ่ะที่แหละ
แต่มึงเจอกันในประเทศไทยทั่วโลกมี2ปาง
อืม
บุญกับบู
ใช่ที่อาจารย์เคยบอกทุกครั้งเลย
เขาแบ่งแยกแค่อิมกับเอียงหยินกับหยาง
ใช่
บุญเนี่ย ก็เปรียบเสมือนพลังอิม
อืม
บูก็เปรียบเสมือนพลังหยาง
อย่าง
เขาแบ่งเองแค่อิมเอียง
อืม
เท่านั้นเอง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่สูงสุดของเต๋าเหมาซานเทพโชคลาภมี5องค์
ก็มีอาจารย์แบ่งอะห้าองค์ก็มารู้จากอาจารย์
กูคนแรกเลย
<laughs> ก็รู้จากอาจารย์เลยแหละ
เนี่ย กูคนแรกเลยถามว่าทำไม5 องค์
ห้าเทพโชคลาภ
เรามีฮูฮาเทพโชคลาภอยู่
เพราะว่ามันมาจาก5ธาตุ
อื
อืม
ม
ใน5ธาตุเนี่ยมีเทพโชคลาภอยู่ ครบบริบูรณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเทพโชคลาภในแต่ละปีมันจะมาพร้อมกับไทสวย ไทสวยบนล่างพลังงานบนล่าง
อืม
ก็ผันแปรจาก5ธาตุ คูณ12 ปีเป็น60ที่เราเรียกว่า60กระจื้อ
อืม
นั่นแหละแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วการไขพลังงานชีวิตจริงๆมาจาก5ธาตุ
อาถา
ไม่ใช่มาจากอิมเอียง
อืม
อิมเอียงเป็นพลังที่ซ่อนอยู่ใน5ธาตุ
อืม
อ๋อซ่อนอีกที
เพราะในแต่ละธาตุก็มีอิมกับเอียงอยู่แล้ว
กับเอียงอืม
นี่ไหม
อืม
การจะทำเทพ5ธาตุไอ้เทพโชคลาภเธอทั้ง5เนี่ยหรือ5เทพโชคลาภแบบให้เห็นผลจริงเนี่ย โคตรยากเลย
ครับ
วัดต่างๆวัดไทยวัดจีนวัดยวนเนี่ย บางคนบอกเทพโชคลาภกูไปไหว้แล้วทำไมมันนิ่งๆอ่ะ
อืม
บางคนบอกเฮ้ยกูไปไหว้แล้วเฮงอ่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมกูไปไหว้เทพโชคลาภวัดนี้แล้วกูเฮงอ่ะแต่พอเพื่อนอีกคนนึงไป
อืม มันเฉย
กูเฉยๆนะ
อืม
เพราะอะไร ถ้าเป็นวัดศาลเจ้าเทพโชคลาภก็มาพร้อมกับหน้าประตูไง
ๆอืม
เหมือนกับว่ามันมาพร้อมกับไทยสวยปีอ่ะ
อืม
อืม
ยกตัวอย่างสมมุติถ้ามันมาทางหมา ก็คือเทพโชคลาภมาประตูอยู่ทิศหมาเนี่ย
อืม
นั่นอ่ะก็เทพโชคลาภท่านั้นอ่ะ
อืม
แต่มันไม่ดีกับมึงอ่ะ เห็นไหม
อ๋อ
อืมอืมอืม
มันดีกับคนไม่กี่คนอ่ะ
อ่าใช่
อ่าใช่ มันจะดีสำหรับคนอีกธาตุหนึ่งคนน่าจะไม่ดี
ใช่บางคนไปไหว้แล้วแย่ด้วย
เออ
ถ้าไปไหว้เทพโชคลาภศาลเจ้าเนี่ยก
ใช่
อาจ
ลับแย่ด้วย
จะเจอพิฆาตเข้าไป
ยกตัวอย่างเทพโชคลาภไอ้เทพศาลเจ้าเนี่ย
อืม
ศาลเจ้าเนี่ยข้างหน้าเอาข้างหน้านะ
อ่า
ข้างหน้าคือสิ่งที่ได้มา
อ่า
ข้างหน้าเนี่ยถ้าเป็นธาตุไฟ ทิศใต้ธาตุไฟ
พอ พอไปไหว้กันเละเลย
ถ้ากับว่าเทพโชคลาภซึมซับพลังงานธาตุไฟ
อืม
คนที่จะดีคือธาตุไฟเป็นโชค
อืม
มึงไปไหว้แล้วดี
ธาตุดินไง
คนธาตุดินคนธาตุไฟ
ใช่
คนธาตุทองแข็ง
ใช่
ใช่
คนธาตุน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ใช่
อะไรเงี้ยไปไหว้แล้วดีแต่ถ้าเกิดมึงเป็นคน
เพราะว่าผมไป ทองอ่อน ทองอ่อน
ธาตุไม้อ่อน
ไม้อ่อนทองอ่อน
สวยเลยนะ
เละเลย
อืม
สวยเลยนะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเทพโชคลาภทำให้ได้ไหว้เห็นผลได้เห็นผลจริงอ่ะยากมาก
อืม
ยากโคตรแล้วถ้าถูกประดิษฐานอยู่ที่หนึ่งที่ใดเนี่ย
อืม
แสดงว่าต้องซึมซับพลังงานที่นั้น
ที่นั่นแล้ว
โดยเฉพาะประตูและเทพโชคลาภหันหน้าไปหา
งั้นอาจารย์บอกอย่างนี้สมาชิกก่อนจะไหว้ปุ๊บเอาหลอกแกไหว้
ใช่
อันนี้มันที่ประตูนี่ธาตุอะไรวะกูธาตุอะไรวะ
นี่ไง ใช่ ส่วนใหญ่จะแบบนั้นเลย
ใช่ไหมอาจารย์ต้องอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใช่ปุ๊บมึงเข้าไปนะกูรอในรถ
จริงๆจริงๆคือแบบนั้นเลยแต่เป็นข้อดี
จริงจริงๆต้องอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์อ่า
ภูมิปัญญาของนักพจน์เต๋าเหมาซานที่เข้ามาในเมืองไทยในสมัยอดีตที่สอนบรรพชนเนี่ยสอนสู่ลูกศิษย์เอาไว้ ยกตัวอย่าง สมมติ เอาง่ายๆนะข้างหน้าเป็นไฟที่กูสอนผ่านรายการเลยนะข้างหน้าเป็นธาตุไฟ แต่มึงจะตั้งเทพโชคลาภ แล้ว ให้คนธาตุไฟไม่สวย คนที่โดนธาตุไฟพิฆาตไม่ซวย ก็มีวิธี
อืม
ในหนึ่งศาลไม่ได้วางเทพโชคลาภองค์เดียว
ใช่
อืม
และแต่ละศาลจะถูกระบุการไหว้ปักธูปเหมือนกับการเดินเจ็ดด่านเข้ามาหา
อ่า อ่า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 
เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการคือก่อนที่สมมติเราสตาร์ทด้วยพลังงานธาตุไฟ
อืม
เราไม่ต้องการให้คนธาตุไม้ซวย
อืม
ธาตุน้ำซวย คือธาตุไฟพิฆาตแล้วซวยอ่ะ
ธาตุทอง
ค่ะ
เขาก็จะมีวิธีการถ้าเอาเทพโชคลาภเป็นประธาน เขาก็จะเอาวิธีการเดินเจ็ดด่าน
เจ็ดดาว
เข้าไป สตาร์ทด้วยพลังงานธาตุไฟจริง แต่ทำให้สุดท้ายแล้วธาตุไฟส่งผลดี จากการเดินตำแหน่งดาวของสถานที่นั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เรื่องที่บอกว่าไปไหว้แล้วซวย ถ้ามึงเป็นศาลเจ้ารุ่นใหม่กูว่าไหว้แล้วซวย
อืม
แต่ถ้ามึงเป็นศาลเจ้าดึกดำบรรพ์ที่ตั้งมา กูว่าไหว้แล้วดี เพราะเขามีการบังคับดาว
อ๋อ อาจารย์พูดไปว่าถ้าศาลเจ้าเก่าๆอ่ะเขาวางอ่ะ
อ๋อ
เขาวางตามตำแหน่งดาวเขาบังคับดาว
เขาวาง การไหว้อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
สังเกตดูศาลเจ้าไหนตั้งเทพโชคลาภ มีจุดไหว้แค่5จุดเท่านั้น ถ้าตั้งไปถูกต้องอ่ะ จะมีจุดไหว้แค่5จุดในศาลนะ
อันนี้อาจารย์บอกเคล็ดง่ายๆใช่ไหมให้เราดูว่าศาลเจ้าเนี่ยเราควรไหว้ไม่ควรไหว้ใช่ไหมอาจารย์พูดประมาณนี้นะ
ใช่ ถ้าศาลเจ้านั้นตั้งเทพโชคลาภภายใน
อ่าถ้ามีเทพโชคลาภนะ
แล้วมี5ตำแหน่งในการปักธูป
เพราะว่าศาลทุกแต่ละศาลเจ้าเนี่ยจะมีตำแหน่งให้เราเดินไหว้กี่จุดกี่จุดทุกศาลเจ้าจะไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
แต่อาจารย์บอกว่าถ้าศาลเจ้าไหนเราสังเกตง่ายคือมีไฉ่ซิงเอี๊ยะอยู่ในศาลเจ้าเนี่ยให้ถ้ามีให้เดิน5 จุดโอเค
ใช่นั่นน่ะแสดงว่าถูกตั้งโดยคนที่รู้เรื่อง
ถ้ามากกว่านั้น ถ้ามากกว่านั้นน้อยกว่านั้นก็คือไม่โอเคใช่ไหมอาจารย์
ไม่โอเค
โอเคโอเค
ถ้ามีแค่5ตำแหน่งในการปักธูปเนี่ยแสดงว่าถูกตั้งโดยคนที่เข้าใจวิชาเต๋าเหมาซาน
อืม
ในการบังคับเทพโชคลาภ
อาจารย์การบังคับเทพโชคลาภที่อาจารย์บอก5 จุดเนี่ยมันคือทุกดิถีไหว้ได้หมดเลยไม่สนใจเลยอ๋อโอเค
ได้หมด และทำให้ทุกธาตุไหว้แล้วดี
อืม
ในเมืองไทยเนี่ยเห็นมามีที่เดียวแต่ไม่บอกว่าที่ไหน
ไม่บอกด้วย
ไม่บอกบอกเลยว่ามีที่เดียวแต่เหตุผลที่ไม่บอกเนี่ยเพราะว่า ด้วยเหตุผลหลายประการเพราะพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงบ้าระห่ำในการไหว้
ก็เกาะสีชังเป็นไงอาจารย์
เกาะสีชังทุกวันนี้นี่ขึ้นไปเนี่ยโอ้โห
มันตะเนี่ยถล่มทลาย
ทั้งนั้นเลยมาจากไหนอาจารย์แขกด้วยจากไหนอาจารย์แขกมาจากไหนรายการมันตะ จนกูเดินขึ้นไปดิเขารู้จักกูทั้งเกาะแล้วอ่ะ
จนเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาจุ่มแล้วมันจุ่มกันเละเทะหมด <laughs> จุ่มกระถางธูปอะ
เอาจริงเหรอไม่ให้จูบเหรอ
ไม่ให้จุ่มเมื่อตอนแรกที่พี่ก๊อฟไปอะจุ่มได้ตอนหลังที่พี่ก๊อฟไปไม่ให้จุ่ม
เละ
บอกว่านี่จุ่มมันจังเลย <laughs>
แค่นั้นถึงบอกว่า จริงๆอะมันมีอยู่จุดเดียวแล้วไม่ต้องถามนะว่าอยู่ที่ไหนเหตุผลที่เราไม่บอกเนี่ยเพราะชัยภูมิที่รายล้อมวัดเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
มันตั้งไว้เป็น100 ปีแล้วนะศาลเนี่ย
อืม
แต่ลายล้อสิ่งที่รายล้อมมันเนี่ย
เปลี่ยนตำแหน่งหมด
ทางน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว
หมายความว่าไงอาจารย์ว่ามันจะไม่ส่งผลเหมือนเมื่อก่อน
เมื่อตอนที่เขาวางเนี่ยเขาดูทางน้ำเอาไว้
นี้ทางน้ำเปลี่ยนมันเลยส่งผลหรือเปล่า
พอทางน้ำมันเปลี่ยนชัยภูมิเปลี่ยนตำแหน่งดาวก็เปลี่ยน
อ๋อ
ถึงตั้งถูกก็ไม่เห็นผลแล้ว
ก็ไม่ช่วยอะไรเหมือนกัน
ไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
คราวนี้เราเห็นจากเรื่องนี้แหละสมัยก่อนเราก็ไปไหว้วัดนั้นวัดเดียว
ครับ
พอเราเห็น มันเปลี่ยนไปแบบนี้เราไหว้ไม่เห็นผลแล้วเนี่ย เราก็เลยมีแนวคิด ว่าเราจะสร้างไฉ่ซิงเอี้ยองค์ใหญ่
อืม
ในปางโชคลาภจริงๆ
ปางมั่งคั่ง
เนี่ยเดี๋ยวให้เขาดู
ปางมั่งคั่ง อ่า
ปางนี้เลย
ปางมั่งคั่ง
ปางมั่งคั่งจริงๆก็คือเป็นปางที่ประทานความมั่งคั่งให้กับมนุษย์
ปางมั่งคั่ง
โอ้โหซูมกันใหญ่
องค์ริมหอจานนี้ที่ห้องอาจารย์แขกเลยนะห้องเนี้ย
นั่นแหละคือเราจะทำแบบนี้เลย
อืมครับ
เราจะสร้างขึ้นมา ตามตำราของเต๋าเหมาซาน
ครับ
แล้วเราจะเอาไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุตู
อ๋อจะแต่ไว้ที่วัดพุตู
ใช่ ค่อนข้างไกลหน่อยนะ
จังหวัดสงขลานะ
จังหวัดสงขลา
<laughs> ไกลหน่อย
ค่อนข้างไกลเหตุผลที่เราทำไมถึงไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุตูเพราะตอนนี้วัดพุตูเนี่ย เราสร้าง
นางกวัก
ตำแหน่งเดิน7 ดาว
อืม
เอาไว้แบบถูกต้องเลย
แล้วมีนางกวักไหนที่อาจารย์เข้าไปห้อย
ใช่ แล้วเราก็จะทำเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ย เทพโชคลาภองค์ใหญ่เนี่ยไว้ที่วัดพุตู
อืม
เพื่อให้คนไหว้และเห็นผลจริง
อันนี้คือถ้าไปไหว้ที่วัดพุตูนี่คือไม่ต้องสนใจดิถีเพราะอาจารย์จะวางตำแหน่งเดินให้
ใช่ไม่ต้องสนใจดิถี
ไม่ต้องกลัวว่าดิถีมันจะส่งผลร้ายกับเราหรือเปล่าไม่ต้องไปวัดหน้าประตูวัดนะว่าตำแหน่งทาง
ใช่ ไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดคนที่สนใจฮวงจุ้ยแล้วไปดูไปวัดทุกจุดเนี่ยจะรู้เลยว่า มันเป็นของแปลกแต่จริง
ก็คือถ้าใครอยากลองไปลองอาจารย์จะวางให้ดูว่าวางจริงมันเป็นยังไง
ไปดูใช่มันเป็นยังไงแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้สร้าง
อ่า อืม
ขึ้นมา
เป็นแค่ความดำริความคิดอยู่
ใช่ แต่เราได้คิดเนี่ยมานานแล้ว
อืม
ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
ครับ
แล้วเราก็ได้สร้างวัตถุมงคลวันเนี้ย ที่ของวันเนี้ยเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น
โอ้
อืม
ใช่ใช่
ก็คือเป็นเทพโชคลาภนี่เลย
ใส่สิงเอียะ
ก็คือเป็นชุดพิมพ์เดียวกับกฐิน
อืม
ของวัดพุตู
ครับ
ก็คือปางนี่แหละ
กฐินที่เพิ่งผ่านมาปีที่แล้วนะ
ใช่ปางนี้เลย
ปางมั่งคั่งนะครับ
ปางมั่งคั่งนี่เลย
ปางมั่งคั่ง
ปางมั่งคั่งนี่เลย
นะครับ
เดี๋ยวถ้าดูในรายการเนี่ยจะมีหน้ามีหลังเพราะถ่ายรูปที่ร้านโฟโต้มาแล้ว
ครับ
ก็คือเป็นหน้าหลังอันนี้เลย
ครับ
อันนี้นี่ เราทำขึ้นมาชุดนี้ จะต่างจากชุดกฐิน
ต่างกัน
ต่างกันที่เนื้อหามวลสารจะต่างกันโดยสิ้นเชิง กับชุดกฐินนี่ต่างกันเลย จะต่างกันเลยเพราะว่า มวลสารเนี่ยเราได้เอาว่าน เศรษฐี
ค่ะ
กับว่านลาภ
โอ้
ลาภว่านมหาลาภว่านมหาโชค ว่านเศรษฐีนางคุ้มเศรษฐีนางกวักเศรษฐีใบพายคือสารพัดว่านเศรษฐีกับสารพัดว่านโชคลาภ สิทธิโชค
อืม
มหาโชคอะไรพวกเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับโชคลาภทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เอามาใช้เป็นชนวนมวลสารหลักในการสร้าง
ค่ะ
เนื้อหาเนี่ยเราก็เลยจะเห็นมวลสารของว่านเนี่ย
โอ้ชัดมากอาจารย์
ชัดเลย ชัดเจนเลยชัดเจนมาก แล้วด้านหลังเนี่ยจะมีสองแบบก็คือฝังท้าวเวสสุวรรณกับด้าย 7 สี แล้วก็ฝังตะกรุดหัวใจเศรษฐีแล้วก็มีจีวร
ครับ
แล้วก็มีมันจะมีสองพิมพ์
อืม
เดี๋ยวแจ๊คก็ขึ้นให้เขาดูนะมันจะมีสองพิมพ์
คือด้านหน้าเหมือนกันข้างหลังฝั่งไม่เหมือนกันอ่า
ด้านหน้าเหมือนกันแต่ด้านหลังเนี่ยมีฝังสองอย่าง
อ่าฝั่งไม่เหมือนกัน
ฝังไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
แล้วก็ ชุดเนี่ยมันจะมีหมึกแดงเจิมอยู่ที่หน้าทุกอัน
อืม
ก็คือมีการเปิดหยางตามเต๋าเหมาซาน
ครับ
อย่างถูกต้องแล้วมีเฉพาะชุดนี้เท่านั้นนะ
อืม
มีเฉพาะชุดนี้เท่านั้นเองที่ทำแบบถูกต้อง
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะมีอยู่แค่ พิมพ์ละ50องค์
50 องค์ก็เท่ากับว่าสองอันมีแค่ 100 องค์
ใช่มันมีสองพิมพ์ เท่ากับมีแค่100องค์
แค่สองอันเนี่ย100 องค์
เพราะว่าเราเจตนาแห่งการสร้างเนี่ย เราสร้างอันนี้ขึ้นมาเนี่ย เพื่อเราจะให้เป็นประธานร่วมสร้าง
โอ้
ประธานร่วมสร้างไฉ่ซิงเอี้ยองค์ใหญ่
องค์ใหญ่ที่จะประดิษฐาน
ที่เราจะไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุตู
ที่วัดพุตู
อืม
ก็คือใครที่เช่า วัตถุมงคลวันนี้จะเป็นประธานร่วมสร้างองค์นั้น
ค่ะ
ซึ่ง อย่างที่เราบอกเมื่อตอนทีแรกว่าการที่เราจะไปไหว้เทพโชคลาภเพื่อหวังผลหาเราแล้วดีเนี่ยยาก ส่วนใครที่เป็นประธาน ในการจัดสร้างก็คือเช่าหนึ่งองค์เนี่ย
ครับ
เราจะเขียนฮูบังคับโชค ลงในแผ่นโลหะ ของใครของมันตามวันเดือนปีเกิดคือถอด8อักษรจีนมาเลยแล้วก็เขียนลงไปในฮูบังคับโชค
ค่ะ
ก็คือบังคับให้เทพโชคลาภประทานโชคให้คนคนนั้น
คือประมาณว่า
แล้วก็เอาแผ่นเนี่ยหลอมนะไม่ได้เอากลับนะ
ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้ก็คือเป็นแผ่นชนวนโลหะ ที่เราจะหลอมใส่ลงไปในเทพโชคลาภ
อย่างนี้หมายความว่าคนที่เช่าเราต้องเขียนวันเดือนปีเกิดขอวันเดือนปีเกิดอืม
ต้องขอวันเดือนปีเกิดทั้งหมด
อืมเวลาเกิดได้ไหมอาจารย์หรือวันเดือนปีเกิด
เวลาด้วยไม่งั้นคำนวณไม่ได้ส่วนใครไม่รู้เวลาต้องระบุมาว่าไม่รู้เวลา
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด อืมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
เรามีวิธีดู
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
ใช่ชื่อนามสกุลด้วย
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด
จังหวัดที่เกิดด้วย
จังหวัดที่เกิดด้วย
ใช่เพราะว่ามันเพราะปากกาดูเทพโชคลาภที่มันจะต้องดูยันองศาเลย
อืม
มันต้องเอาบางจังหวัดที่เกิดมาด้วยเพื่อเขียนฮู
ครับ ได้
แต่ฮูเนี่ยจะถูกเอาไปหลอม
แต่ครูนี่ไม่ได้ให้นะสมาชิกอาจารย์จะเขียนคำนวณแล้วก็ไปหลอม
ไม่ได้ให้ เอาไปหลอมเขียนลงบนแผ่นโลหะแล้วเอาไปหลอม
ไปหลอมใส่สีองค์ใหญ่ที่ไว้วัดพุตู
ใช่ถ้ากับว่า ดวงเราเนี่ยจะอยู่ในไฉ่ซิงเอี้ยนี่เลย
ก็คือโชคลาภตลอดดวงเราอยู่ในดวงในองค์ท่าน
อยู่ในนี้เลยเป็นการสร้างเทพประจำตัว
ครับ
ในวิชาเหมาซานซึ่งปกติเขาจะไม่เปิดโอกาสให้คนนอกสร้างเลยนะ
อืม อืมครับ
เจ้าสำนักจะเป็นคนสร้างเองทั้งนั้น
ครับ
น้อยมากที่เขาจะเปิดโอกาสให้คนอื่นสร้าง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื้อโลหะเนี่ยต้องกำหนดเป็นไปตามตำรา
ครับ
ต้องกำหนดให้เป็นไปตามตำราค่อนข้าง เรื่องมาก แล้วก็อย่างที่บอกมันมีสองพิมพ์เลือกเอาพิมพ์ไหนก็ได้หรือไม่เลือกก็ได้
อืม
อืม
เหมือนกัน
อืม
มันเหมือนกัน
พิมพ์ละ50 องค์นะครับไม่ใช่100 องค์
มีแค่พิมพ์ละ 50 องค์
ราคาอาจารย์
องค์ละ 5,000
ตอนองค์ละ5,000
องค์ละ 5,000 บังคับว่าหนึ่งองค์ให้ลงชื่อได้แค่คนเดียว
โอ้ คนเดียวลงทั้งครอบครัวก็ไม่ได้อืม
ไม่ได้ นอกจากลงเป็นนามสกุลเลยแต่จะไม่มีวันเดือนปีเกิด
องค์ละ 5,000นี่คือฝังอะไรเหมือนกัน 5,000 ทั้งคู่โอเค
เหมือนกัน ถ้าบอกว่าผมอยากจะลงทั้งตระกูลเรากำลังจะบอกนี่ว่า ถ้าทำแบบนั้น ความมั่งคั่งนั้นก็จะกระจายไป
เฉลี่ย
อื
เฉลี่ยไปเลย
ม
เฉลี่ยไปเลย
อื ม
ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่รับแบบนั้นนะเรารับเจาะจงหนึ่งคน
ตกลง เขาบอกว่าเฉลี่ยก็เฉลี่ยเขาไม่เอาใช่ไหมอาจารย์โอเค
ไม่เอา ไม่เอาก็คือเจาะจงคนได้คนเดียว
โอเค พุทธคุณอาจารย์
โชคลาภเงินทองแน่นอน
เมื่อกี้นี่ไง
ตรงๆโชคลาภเงินทอง
ใช่
อย่างเดียวเน้นๆเลย
อาจารย์
คำว่าเทพโชคลาภเนี่ยหมายถึงจังหวะโอกาส
อ๋อ
สิ่งดีๆทุกอย่างที่เราอยากได้
อืมอืม
นั่นคือคำจำกัดความคำว่าเทพโชคลาภ
อืมอืม
แบบถูกต้อง
โอเค
สิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้นั่นแหละคือเทพโชคลาภ
อืม
ถ้าถามว่าเทพโชคลาภพุทธคุณยังไงก็คือสิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้
ที่เราอยากได้โอ้โห
ใช่ปกติเนี่ยเราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
อันนี้มันครอบคลุมยิ่งกว่ามีเงินอีกนะ
ใช่
สิ่งทุกอย่างที่เราอยากได้ที่อาจารย์บอก
ปกติเนี่ยเราพกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นอกจากขุนช้างแล้วก็พกเนี่ย
อืม
อาจารย์
นี่
อาจารย์จะ
โอ้
มาขยายความเรื่องท้าวเวสไม่ใช่เหรอวันเนี้ยที่อาจารย์บอก
เลี่ยมทอง
ไม่เป็นไรเอานี่อ่านเนี่ย
โอเค
โอ้อันนี้พิงโกด้วยอาจารย์โอ้โ
ใช่
โอ้ย
ห
เหตุผลที่พิงเนี่ยเราเป็นคนธาตุดิน
อ๋อ
เราเป็นคนธาตุดิน
อาจารย์อันนี้คือเนื้อเดียวกัน
เนื้อเดียวกันเหมือนกัน
อืมเนื้อเดียว
เนี่ย เหมือนกันเจอแดงๆเหมือนกัน
โอเคค่ะ
อันนี้คือเนื้อเดียวกันแล้วก็เจมแดงๆเหมือนกันของฝังก็เหมือน
ใช่เหมือนกัน
เหมือน
ในชุด
เหมือน
กัน
นี้เลยอ๋อ
กัน
ไม่ได้ฝังพิเศษกว่าคนอื่นนะโอเค
ไม่เหมือนกันเนี่ยเราพกอยู่ประจำ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะพกอันเนี้ยองค์เดียวกับขุนช้างองค์เดียว
อืมแค่นั้นเออว่ะ
ที่ใส่อยู่เนี่ย ก็จะใส่เท่านี้
คือขุนช้างประจำของอาจารย์
องค์เนี้ยถ้าเราไม่แขวนอย่างนี้เราก็จะอยู่ในกระเป๋าสะพาย
กระเป๋าสะพายของอาจารย์ได้ติดตัวตลอดเวลา
ใช่ ตลอดเวลา เพราะเรา มันคือพลังงานและจังหวัดโอกาสดีๆที่เราอยากได้
อืม
เราก็เลยมาพกเพื่อให้พลังงานและจังหวะโอกาสดีๆเข้าหาเรา
ครับ
นอกจากได้พระแล้ว ยังได้ร่วมสร้างด้วย
อืม
อืม
องค์ใหญ่ด้วย
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเอาพระเนี่ยเทพโชคลาภเนี่ยให้เสร็จก่อนวันตรุษจีนปีหน้า
อ๋อจะให้เสร็จ
เพื่อไปประดิษฐานที่วัดพุตูแล้วก็วัดตรุษจีนก็ไหว้เลย
คือองค์ใหญ่ใช่ไหมอืม
องค์ใหญ่เลยเท่าคน
เท่าคน
ขนาดเท่าคนจริงเลย
อืมครับ
แล้วเราก็จะทำเคสมีเคสให้ขโมยโชคจากเทพโชคลาภเวลาไปไหว้ด้วย
อ่า อืม
ส่วนเทพองค์นั้นเนี่ย
โอเค
เราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวในการสร้างเรื่อยๆลงในเพจแล้วกัน
เรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวสรุปก่อนชุดไฉ่ซิงเอี้ยชุดนี้นะครับอาจารย์ให้
โอเคค่ะ
ของฝังอย่างละ50องค์รวมกัน2อย่างก็100องค์นะครับราคาองค์ละ
ค่ะ
5,000 บาท
จ้ะ
คนที่เช่าไปแล้วนะครับขอชื่อวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับเพราะอาจารย์จะไปทำฮู
ใช่มันต้องคูนั้นต้องใช้เวลา
แล้วก็ไปใส่
สถานที่
เอาไปหล่อในพระไฉ่ซิงเอี้ยองค์ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูทีละคนเลย
ต้องบอกก่อนนะครับว่าฮูเนี่ยอาจารย์ไม่ให้นะครับอาจารย์จะไปหลอม
ไม่ได้ให้ ฮูเราไม่ได้เขียนฮูลงบนผ้านะแต่เราเขียนฮูลงบนแผ่นโลหะที่จะหล
แผ่นโลหะ ครับ ครับ
อมมันอ่ะนี้ก็เท่านี้ยังไงเนี่ยเราอยากจะฝากเรื่องไฉ่ซิงเอี้ยไว้ก็คือเทพโชคลาภเนี่ยใครที่ สนใจศาสตร์ของจีนจริงๆเห็นผลจริงๆเนี่ยอย่าพลาด แต่โดยปกตินิสัยเราเนี่ยถ้าอะไรที่เกี่ยวกับบุญเนี่ยเราจะเต็มที่ เรากำลังจะบอกเป็นนัยยะว่าเบื้องต้นคุณอาจจะได้พระนี่ไปก่อน แต่เรามีชื่อวันเดือนปีเกิดของทุกคนอยู่ คุณอาจจะได้ของที่พิเศษในวันหน้าเป็นอย่างอื่นแต่เรายังไม่บอกก่อนเพราะบอกไปมันเป็นเหมือนเป็นการรับปากแต่เราคิดว่าเรามีให้แน่
ค่ะ
ในการร่วมบุญใหญ่ๆครั้งนี้